สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินเจเจนะคะอ่ะพี่กิ้งสวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา ประมาณเกือบหนึ่งทุ่มแล้วเนาะหนึ่งทุ่มกว่าแล้วนะคะ หลายๆคนคงจะงงว่าเรามาทำอะไรกันที่ออฟฟิศกันนะคะ ตอนนี้อยู่กันครบเลยค่ะน้องปูจ้าปูจ้า อันนี้แอดมินเนปาลนะคะแอดมินเนปาลนะ
สวัสดีค่ะ Namaste
नमस्ते นะ नमस्ते สวัสดีค่ะซิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะ วันนี้ค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้ ไปที่เจ้านายเลยนะเราจะมีการจับของรางวัลค่ะ ตัวนี้เป็นโบนัสช่วงชอลลานะคะ โบนัสช่วงชอลลาของเราใช่ไหมพี่กิ่ง ใช่ไหมใช่ไหม เออ แล้วก็เราก็ยังอยู่กับเจ้านายของเราค่ะค่ะคุณคังคิโดวันนี้เราจะมารอรับโบนัสกันนะคะ โบนัสดูข้างหลังค่ะ ลูกค้าข้างหลังนะคะ อันนี้ของเราทั้งหมดนะคะ ของเราทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้วันแจกโบนัสค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจ้านายเรานะคะ จะมาอ่าแจ้งวิธีการเนาะว่าเราจะแจกรางวัลกันยังไงนะคะ
자, 여기에
เน่
숫자를 숨겨놨어요.
<laughs>
숫자가 숨겨져 있는데 공을 전부 다 다들 뽑을 거예요.
เน่ อ่า เน่เน่
근데 여기에 이렇게
เน่
숫자가 있거든요. 이 숫자랑 나중에 이거 선물을 다 열어보고 숫자 나오는 거랑 맞춰서 가져가시면 돼요.
เน่ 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 เน่ถามว่าแม่ค้าเข้าใจไหมไม่เข้าใจนะคะ
네, 네.
เดี๋ยวเราใส่ซับไตเติลให้นะคะลูกค้านะ เดี๋ยวเราจะมาจับของรางวัลกันเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้อะไรบ้างนะคะเราไปดูกันเลย
아. <laughs> 고맙습니다. 아이고.
เออพี่กิ่งพี่กิ่ง
네. 어, 여기.
이거 린, 린, 린 거, 린.
여기 린 거. 린, 린 대타, 여기.
ลิน ลิน
린 대타.
저 받아도 돼요?
<laughs>
เดี๋ยวแม่ค้าจะรับสองซองนะคะ เดี๋ยวมาถึงรางวัลพิเศษนะคะ จับรางวัลกัน
자, 공을.
มาลุ้นกันนะคะ ว่าแม่ค้าจะได้อะไรนะแตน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 ออกมาแล้วค่ะ แกะโอเค
이번에.
เรื่องเลยเหรอ
이.
ห้าบาท
자.
เออคือตอนนี้มาได้แค่เลขนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไร
Two number.
อ่า two
Let's see what I get.
อ่า
둘,
아, 삼 번.
셋.
ซัมเบอร์ฮินาลินชี
린 거는
เบอร์หนึ่
일 번에 일 번.
ง
자, 자, 오늘의 선물을 설명해 드릴게요.
เอ
Let's go. What's there? Let's check.
자,
Three, three, three.
자, 이거는,
I have to.
เบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะ
자, 이거는
เบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไร
히말라야 salt.
โอ้
히말라야
เราจะต้องเอาเกลือกลับบ้าน
Himalaya from Nepal.
หรือว่าเราต้องเอาเกลือกลับบ้านคะ
잠깐만. 히말라야 솔트.
무슨
요거는 요거는 잠깐만 여기 있다가.
เห็นแล้วอ่ะ หรือว่าเราต้องเอาเกลือกลับบ้านคะ
หรือว่าเราต้องเอาเกลือกลับบ้านคะ
ใครจะได้อะไรนะคะฮิมาลาเซสึนะคะ
Hooray!
ลูกค้า
어, 히말라야 솔트 솔트랑 이거.
ค่ะ
자, 그리고
Gold, gold.
이거는 숫자 숨겨야지. 여기다가
ก้มก้มก้ม ก้ม
여기다 놓을게요. 이거는
What is that?
요거는 honey.
Honey?
อันนี้อ่ะ
김치?
Kimchi. Honey.
김치 김치
김치는 여기다 안 놔요. <laughs> 이거 honey.
김치.
그 다음에 음,
어.
아,
참치랑 네 리튬 세트.
그쵸?
No no.
<laughs> 박테리아, 박테리아.
อันนี้
아,
ล้างมือทั้งปีอะ
지금 제일 중요한 거 hand wash랑 그 다음에 마스크, 그 다음에 손소독제 그 세트로 이렇게 준비했습니다.
Main important thing.
자, 이제 번호를 확인을 하셔야죠, 이제.
어,
네?
아니.
즐거워요, 봤어.
봤어? หรือว่าเราต้องเอาเกลือกลับบ้านคะ 자, 여기 다.
อาบน้ำทั้งปีอะลูกอาบน้ำทั้งปีอะ
여기요. 자, 여기 있어요. 자,
이거 조용하는 거예요.
Three, three, three.
자, 조니워커.
สุ่มนะคะสุ่มนะคะว้าว ขอทราบความรู้สึกหน่อยค่ะ
자, 요 꿀은 honey, honey. 네, 이거 좋은 거예요, 좋은 거. 두루루루, 두루루루. 자,
พี่กิ่งต้องได้สแปมแน่เลย
짠.
อ่ามอบแล้วค่ะรับมอบรับมอบรับมอบ
자, 홍어. 자, 자, 이 동어 참치 세트.
ใครจะได้ไปกินสแปมทั้งปีนะคะมาดูกัน
따라라란, 따라라란.
นั่น
하나, 둘, 셋!
เบอร์สอ
아, 아닙니다.
ง
이거.
น้องปูจาถ้าปูจาก็ได้กินสแปมทั้งปีค่ะ
자, 그러면 이거 자연스럽게.
ส่วนทีมเจนิมของเราก็ล้างมือทั้งปีนะคะ
삼 번.
แทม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 
자, 잘 챙겨가세요.
เย้สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะแซมปกวันนี้ค่ะตุเซีย
새해 복 많이 받으세요.